สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club จัดอันดับ ยี่สิบสาม การเซ็นสัญญาครั้งใหญ่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนซิตี้ โดยใช้ระบบสัญญาณไฟจราจรของแกรี่ Neville แบ่งเกรดความสำเร็จและความล้มเหลวของนักเตะ แม้ว่าฤดูกาลใหม่จะเพิ่งเริ่มต้นได้แค่เพียง สอง เกม แต่ตารางการแข่งขันพรีเมียร์ลีกไม่ได้โกหก แมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งจ่าฝูงด้วยชัยชนะ สอง นัดติด และมีผลต่างประตูที่ทำได้ หก ประตูกับ สอง คลีนชีทใน สอง เกม และยังคงเหลืออีก สามสิบหก เกมให้ลงแข่งขัน ในการตัดเกรดโดยใช้ระบบสัญญาณไฟจราจร จะเปรียบเทียบได้อย่างไร ถ้าเอาการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของพวกเขาและใช้ระบบเดียวกัน โดยสีเขียวนะครับจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ประสบความสำเร็จ แอมเบอร์หรือสีเหลืองสำหรับผู้เล่นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่ได้ล้มเหลว และสีแดงสำหรับผู้เล่นที่ล้มเหลวในการเซ็นสัญญาของพวกเขา เพื่อการจัดหมวดหมู่การเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของซิตี้ เราเริ่มต้นแบ่งกลุ่มจากการมาถึงของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในปี สองพันสิบหก เราจะเริ่มต้นกันที่ผู้เล่นกลุ่มกรีน ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่สามารถเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมั่นใจและยังคงอยู่ที่สโมสร และร่วมคว้าแชมป์กับแมนซิตี้มาแล้ว รูเบน ดิอาส และชูอัล คานเซโล เป็นสมาชิกคนสำคัญของแนวรับ โดยโรดี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในตำแหน่งของเขา และเขาเข้ามาแทนที่เฟอร์นันดินโญอย่างแท้จริง ริยาส มาเลสย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ และครายวอลเกอร์ก็ยังคงเป็นแบ็คขวาตัวเลือกแรกของซิตี้ แม้จะมีความท้าทายมากมาย บาร์นาโด ซิวาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง เอเดอร์สันได้นิยามใหม่ว่าการเป็นผู้รักษาประตูคืออะไร และจอห์นสโตนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ท้าทายนักวิจารณ์ให้มีบทบาทสำคัญในถ้วยรางวัลมากมายของซิตี้ เช่นเดียวกับอเมริกลาป็อก อิลคราย กูโดกันเป็นผู้เซ็นสัญญาครั้งแรกของกัวร์ดิโอลา และตอนนี้เขาเป็นกัปตันทีมของเขา และซิตี้ก็ไม่สามารถเป็นแชมป์ลีกได้หากไม่มีเขา ในขณะที่กาเบรียลเชซุสและอเล็กซินเชนโก คู่ที่เพิ่งจากไปต่างก็เป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จสำหรับซิตี้ด้วย ในรายชื่อกลุ่มสีเขียวทั้งหมดนะครับก็จะมี ดิอาส คานเซโล โรดี้ มาเรส วอลเกอร์ แบร์นาโด ซิวา เอเดอร์สัน สโตน ลาป็อก กุนโดกัน เชซุส และซินเชนโก นี่ก็นับว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้เล่นนะครับที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาได้มีการเซ็นสัญญาและนักเตะเหล่านี้ก็ต่างประสบความสำเร็จนะครับ และยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและช่วยพาทีมคว้าความสำเร็จอย่างมากมาย มากันต่อที่ผู้เล่นกลุ่มแอมเบอร์นะครับ ยังคงเร็วไปที่จะตัดสินการมาถึงของเออร์ลิง ฮาแลนด์ คาลวิน ฟิลิป และจูเลียน อัลวาเรส แม้ว่าทั้งสามคนจะมองว่าเป็นการเสริมตัวผู้เล่นที่ดี แต่ก็ยังคงประทับใจในการมีส่วนร่วมของพวกเขา และดูเหมือนว่านักเตะกลุ่มนี้นะครับจะมีทัศนคติที่ถูกต้องและจะประสบความสำเร็จที่ซิตี้ แจ็ค กรีลิชยังคงไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้คุ้มค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ในทำนองเดียวกันกับนาธาน อาเก้ ก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเป็นผู้เล่นกลุ่มกรีน แม้ว่าเขาจะสามารถทำได้ดีในทุกครั้งที่ได้รับโอกาสเช่นเดียวกับช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลในปัจจุบัน เฟอร์ราน ตอเรสดูดีจนกระทั่งเขาตัดสินใจว่าเขาต้องย้ายไปที่บาร์เซโลนาแต่แทบจะเรียกได้ว่าล้มเหลว ในขณะที่เลรอย ซาเน่ก็มีผลเช่นเดียวกันในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่เอติฮัดสเตเดียมก่อนที่จะหันไปหาบาเยิร์นมิวนิกการเซ็นสัญญาผู้รักษาประตูรายแรกของกัวเดโอลา คลอดิโอ บาโวผู้ซึ่งไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็สามารถทำงานได้ดี รายชื่อผู้เล่นในกลุ่มแอมเบอร์นะครับ ฮาลันด์ ฟิลิป อัลวาเรส กิลิช อาเก้ ตอเรส ซาเน่ และคลอดิโอ บราโว ก็เป็นกลุ่มผู้เล่นแอมเบอร์นะครับที่ยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่ขี้ร้ายอะไรนะครับยังคงโชว์ฟอร์มได้ดีและยังคงรอการพิสูจน์เพื่อจะขึ้นไปในกลุ่มกรีน และมากันที่กลุ่มผู้เล่นกลุ่มสีแดงนะครับกลุ่มสุดท้ายที่จะเรียกได้ว่าผู้เล่นที่ล้มเหลวนะครับในการเซ็นสัญญา กัวดิโอลาเซ็นสัญญากับโนลิโตกองหน้าชาวสเปนในช่วงซัมเมอร์แรกของเขาแต่กองหน้าไม่เคยถูกไล่ออกและจากไปหลังจากผ่านไปหนึ่งปีฟูลแบ็กเบนจามินแมนดี้และดานิโลดูดีในพริบตาแรกแม้ว่าสุดท้ายแล้วผลงานที่ดีที่สุดของดานิโลคือการชดเชยค่าธรรมเนียม หกสิบ ล้านปอนด์ที่จ่ายให้กับชูเอาคานเซโลโดยการย้ายมาที่ยูเวนตุสซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของข้อตกลงเดียวกัน นี่ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้เล่นสีแดงนะครับที่เรียกว่าเซ็นสัญญามาแล้วล้มเหลวนะครับและไม่สามารถจะโชว์ฟอร์มและช่วยทีมได้เลยนี่ฮะ ซึ่งรายชื่อกลุ่มผู้เล่นสีแดงนะครับก็จะประกอบไปด้วยเมนดี้ ดานิโล และโนลิโต และนี่ก็เป็นการแบ่งเกรดความสำเร็จและความล้มเหลวของนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบรบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ